คือเสด็จตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับว่าวันนี้จัดระบบอย่างไรกันบ้างนะครับอาครับส่วนฝั่งของชูดีเอฟซีวันนี้มาสามสี่สามวัตถุสำหรับถูกเป็นทัตนิกเิโต้ครับหลุยส์ครับลงสนามเป็นตัวจริงขณะที่วีรัสเท้ป้อมพันธ์นะครับวันนี้ก็เป็นสำรองนะครับหลังจากไปรับใช้ทีมชาติไทยในโปรแกรมฟุตบอลโลกร,รอบคัดเลือกนะครับแล้วก็ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งสองเกมนะครับวันนี้ก็ได้พักเป็นตัวสำรองก่อน เลยนะครับมูดิโลคราวนี้ปัดมากราประตูเอาได้หมง่งอุย้ยบอลชนเสารครับแม่อู้หูดูครับเปิดฟรีคิกด้วยเอ่แต่ม,มุมนะครับด้วยเท้าซ้ายแล้วจังหวะนี้หม่งบอลตกพื้นไปชนเสารครับนี่ครับบอลไปโดนศีรษะแต่ว่าไม่เต็มนะครับ โดนแบบเฉียดครับเนี่ยม่งบอลตกพื้นไม่ชนเสาครับโอ้โหเจ้าตัวเสร็จมาที่โมตาตอกซ้อนคืนมาชลราดี้ให้กับวานเดอร์อาร์แล้วครับวานเดอร์เลือกช่องนี้ลุ่งรัดลุดเดียวลุ่งรัดลุดเดียวลุดเดียวลุดเดียวจิ้งแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหแม่น่าจะบ่นกรรมการนะครับมองว่าอมาดูอัตรานี่ยังมาดึงเหมือนกันเลยครับนี่ครับโอ้ยเกี่ยวไรเลยครับใช้มือครับไปเกี่ยวมาโอ้ดูสปีดครับตรงนี้ถึงบอลก่อนครับแล้วนี่ครับ โอ้โหมีไปทำลายจังหวะน,นิดนึงครับด้วยกันบอกกล้าวครับเปิดไปเสาไกลเอวตันมงมาลูกนี้ปัดไปได้ครับเดตโต้แล้วมาดูครับติลิล่านะครับเดี๋ยวย้อนมาดูลูกมงของเอวตันก่อนครับนี่ยครับได้มงแต่ว่าเดตโต้ทุบออกมาได้นะครับังหวเตะตัวมงนะครับแต่ว่ายังทุบออกแล้วนะครับ นะครับวานเดอร์ได้จี้สงชัยวันเดอร์ไหลมาตามช่องตามช่องแล้วหักมาลูกนี้1-0ศไปเลยครับโอ้โหลูกนี้นึกว่าจะหักให้เพื่อนที่ไหนได้หลอกจริงนะครับบาเซลชาลาดีครับแบงคอกอยู่ในเจ็ดขึ้นนำเชลบุรีเอไปแล้ว1ประตูต่อศูนย์ครับภาพช้าจังหวัดต่อบอลกันดูดึงจังหวัดทำให้สวยครับชาลาดีนี่ครับยิงง่ายๆไปเลยครับดูวานเดอร์หลุยจ่ายมาทะลุช่อง เก็บได้ครับยิงสับขาหลอกนิดนึงครับแล้วยิงนูนทาวซายแบบเบาๆนะครับแต่ว่าลูกเสาประตูคือบอลลอดขานเกโไปครับนี่ครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่19นะครับแบงคอกยูเนเต็ดครับนำชูรีเอฟสี่ครับจากบาเซิลจอดวารเดอร์เจอกับบูริโลวารเดอร์เปิดเลี้ยงเข้ามาลูกนี้ลุ่งรัดตีขึ้นแล้วจิกติดเซฟโอ้โหเกือบเป็น2องสูญครับวารเดอร์เปิดให้ลุ่งรัดทำเงินลูกนี้สุดยอดจริงครับถ้าเข้าสวยมาก โอ้โหดูครับบอลลุกรัดเบนไบนะครับแต่ว่าเล่นโมต้ายิงไปตรงตัวของเดโต้ครับนี่ครับยิงแปรสวนมาเลยครับแต่ว่าเดโต้ยังโชว์วานเดอร์เล่นครับวานเดอร์ยกมาลูกนี้แล้วเอ้ามงสกัดเข้าทางกันเป็นตั้งบอลดูยิงติดเซฟกับโมต้าเนี่ยไปโดนเท้าของจักรพงศ์ที่ไปบล็อกไว้ครับนี่ครับกดด้วยเท้าขวานี่ครับช่วยขวางไว้ได้ครับส่วนจังหวะมงกลับมานี่เป็นลุ่งรัดนะครับที่ เตียมนะครับครึ่งเวลาหลังเริ่มแล้วนะครับทูแบงคอกยูไนเต็ดกับชลบุรีเอฟซีนะครับครึ่งเวลาแรกครับเจ้าถิ่นนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับได้ประตูนำจากบาเซลชาลาดีครับไปแล้วครับชาลาดีให้วานเดอร์วานเดอร์ครับวานเดอร์ยกมาลูกนี้อ่าแล้วครับหนุดเลยแปะแล้วจริงเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ว่ามีทงหรือเปล่าแนวรับชลบุรีฟ้องล้ำหน้าครับแต่ว่าผู้ตัดสิน ไม่ว่าอะไรนะครับไม่มีทธงครับเป็นสอูเลยครับของแบคบอลจานบอร์ลุ่ยครับดูยกไปโอ้เหลือเลยครับเหลือเหลือครับโอ้แนวรับของเชลบุรีไปยืนพลาดคือตัวด้านหลังอ่ะนี่ครับไม่ได้มองตัวทางขวาของแบงคอกนะครับก็คือลุ่งรัดนะครับอู้แล้วแปะมาตรงนี้นี่โมตาวิ่งมาเนียเอี้ยวตัวยิงตามน้ําเลยครับเรียบร้อยครับ 2- 0ครับประตูที่14ครับของเล่นู แต่ว่าจังหวะนี้ยังไงครับบอลเป็นของวานเดอร์อีกแล้วอู้แล้วดูให้ครับโอ้โหลุดอีกแล้วพิรพัฒน์ดึงหลอกแล้วเข้าขวาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับแต่ดูครับจังหวะออ้ยครับเดี๋ยวต้องดูครับต้องเช็คต้องเช็คครับโอ้จังหวะของพิรพัฒน์นะครับเนี่ยครับยิงอาดีอ้าวไปจับลั่นแต่ยังเป็นบอลของแบงค์ข้อกับปกกล้าวมาแล้วลองซัดไกลลูกนี้ไปตรงตัวเดโต้ครับ กวางจวานอีสไลด์มาแล้วบอลไม่ไปไหนครับมาเข้าทางบอกก้าวแล้วมองแล้วกดลูกนี้ครับเฉียงรายาครับแล้วแบงค์อกเองก็ยังไม่เพลาเกมบุกครับลุ่งรัดมาแล้วลุ่งรัดลองเข้าขวาหลุดเดียวหลุดแล้วจริงลูนี้ติดเซฟเดโต้ครับอโอ้โหแวนวรับเชื่อตัวใกล้ก่อนครับวานเดอร์วานเดอร์ทำชิงหนึ่งสองวานเดอร์โดนด,ดึงได้ฟาวครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับทรงชัยโดนไปเหลืองไปด้วยครับเป็นไปเหลืองแรกของ ฟรีคิกปัดมาลูกนี้แฉลบแล้วเอาเข้าทางโมตาจิงเรียบร้อยครับโอ้โหบอลมันเป็นใจจริงๆครับโมตาแต่งจังหวะหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับสี่ประตูต่อสูงไปแล้วครับแล้วก็เป็นดูบอลแฉลบเอามารูมาครับแล้วตกพื้นแล้วมาแต่งหนึ่งจังหวะของเล่นโมตาครับนี่ครับแต่งบอลกลางอากาศแล้วหมุนตัวยิงบอลตกพื้นตูงตะข่ายไปครับประตูที่15ในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้เป็นน้ำเดียวของจริงแล้วนะครับหนีสุภชัยใจเด็ดนะครับ สุวัชัย14 13ี่มนี่มีวิดาลีล่ากับบูคืนยองนะครับที่ทักเจอเอเวอร์ตยังไม่ผ่านคือกลับมาให้มูริโลู่ริโล่ไปทางขวามูริโล่เปิดเสาไกลได้โขกบอลลูกนี้แล้วซ้ำอ้าวไปเข้าโอ้บอลผ่านเส้นมาเลยยังครับไปเป็นไรเดี๋ยวมี VR เช็คครับเล่นไปก่อนจังหวะครับมูริโล่พาบอลไปครับแล้วต้องวัดไปสองสองแล้วเทคตัวขึ้นงงครับลูกนี้บอลน,นี่ไม่เข้าครับยังไม่เต็มใบครับแต่มันมีจังหวะที่เนี่ยครับ เดี <st ans> <st ans> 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 ๋ยวดูจังหวะเอามาดูซ้ําตอนแรกอะบอน่ะกัามกึ่งเนี่ยตรงนี้ครับอ้ยังครับยังแตะเส้นอยู่นะครับยังแตะเส้นอ้โหแล้าเท้าแล้วดูเท้าขวาอันนี้เราเห็นครับเพื่อพัตตินอนอยู่เลยครับนี่อ้ยมือขวาโอ้ถ้าแบบนี้นี่รอดยากครับไปออกมือทําไมครับมือขวานี่ทําแบบนี้ไม่ได้นะครับคือถ้าทําแบบนี้ต้องไปต่อยมวยครับโอ้โหใบแดงครับ พิทักษ์พิมพ์แป้ครับถ้าแบบนี้ออกลูกเกเรครับไม่ได้ครับโอ้โหเจ้าตัวทางงครับพิรพัฒน์กดี๋จวจบเกมมูริโลครับเจอไล่อ้าวพลาดแล้วครับจังหวะนี้วีราเทพทะลุมาวีราเทพรียเทพให้แล้วจิงเรียบร้อยครับ5ต่อศูนย์ครับทัศนพงศ์ตัวสํารองนาทีที่87นะครับนี่ครับจังหวะนี้มูโรเฟตาสก็ไปคลองบอลแล้วโดนทัศนพงศ์ตัดได้ก่อนก่อนที่วีราเทพจะมายกหนีนะครับ แล้วทัศนพงศ์ก็ฉีกมารับบอลจากวีระเทพครับโอ้โหยิงสวนตัวแพทิกเดโตเข้าไปครับ2ตัวสำรองครับวีระเทพกับทัศนพงศ์ประสานงานกันนะครับอูเดโต้โดนลอดขาแล้วเพาจังหวะนี้เนี่ยครับโอ้โหคนที่ผ่านมานะครับหมดเวลาห้านาทีครับอ้าวลูกที่หจะมาหรือเปล่าครับแล้วก็จิงลูกนี้6 0ครับเอาจนได้กันทศวรรษครับโอ้โห ้ oh, 90บวกหนึ่งแต่ว่าวันนี้เกมที่20 mm hmm. เขาทำได้ครับทศวรรษ6พุตธศตูนย์ครับนี่ก็ช่วงต้นเกมมียิงไกลติดเซฟนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีจังหวะที่ล้ำหน้านะครับคราวนี้นี่เพื่อนยกมาให้หลุดเดียวเลยครับสปีดแซงพงศกรตรีศาสตร์นะครับวันยาวจากปฏิวัติครับแล้วพุทสิลป์ก็เป่าจบการแข่งขัน90นาทีครับ ฟุตบอลลีเวอร์ไทยลีกครับที่ทูสเตเดียมทูแบงคอกอยู่ในเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะเชลบุรีเอฟซีไป6ประตูต่อสูตรส่วนนี้หมดเวลาการถ่ายทอดสดครับคุณสมยศแดงยวนและผมยุทธชัยจิระขวัญชัยนะครับเราสกุล้วก็ทีมอาทุกคนลาไปก่อนแจมาโอกาสหน้าวันนี้ดูไทยลีกลุ้นละแ่สมัครแพ็กเกจบอลไทยพ็ยลุ้นร้านไปด้วยกันนะครับ